สวัสดีครับผมแจ็คโอเวอร์ไซส์ครับ
สวัสดีครับ ผมดำโอเวอร์ไซส์นะครับ
ก็วันนี้นะครับมาอยู่กันที่ทางบ่อวิน แต่ไม่รู้ว่าทางพี่บอยเป็นคนติดต่อ
เขาเขาไม่เห็นพูดอะไรนะเขาบอกว่าวันนี้จะไปบ่อวินแล้วก็นัดกันที่บ้านแล้วเขาก็พามา ก็เลยไม่รู้ว่ามาที่อู่หรือว่ามารถบ้าน เราก็ยังไม่เห็นนะครับ ก็เลยงงๆ
ก็ ยังงงอยู่ก็ไม่รู้ว่าร้านนี้เขามีผลงานอะไร มีอะไรดี ก็ยังไม่รู้เลยเพราะพี่บอยเป็นคนติดต่อ
เฮ้ย ชี้
เฮีย
คือตกใจหมดเลย
อะไรเนี่ย
สัตว์เกือบโดนหน้ากูเฮียกำลังมองกล้องอยู่ตกใจ
โอเค
อันนี้
คือ
คืออะไรเนี่ย
ผมบอก ทางผู้บริหารนะแล้วพี่บอยบอกว่าพี่แล้วอู่เขามีผลงานอะไร มีเอ่อรถอะไรดีคือนึกออกไหมว่าให้เขาส่งมาทางไลน์
อันนี้ทางไลน์ใช่ไหมเนี่ย
คือไม่ได้ให้เขาถ้วยมาอย่างนี้แล้วไปเอาของใครเขามาเนี่ย
อันนี้อันนี้ส่งมาจากทางไลน์ไลน์ไหนเนี่ย
โอ้โห
เกือบเข้าเบ้าหน้านะไลน์อ่ะ
หมายถึงว่าให้ส่งมาเป็นข้อความเออจะได้รู้ไว้เป็นเบื้องต้น
เดี๋ยว อันนี้ล่อมาสดๆมาเลย
รอถ้วยเขามาเลย อืมดี
แล้วเจ้าของร้านเขาจะตบไหมเนี่ยไปเอาของเขามาเนี่ย
ก็ไม่รู้นะไปเดี๋ยวตามเขาไปดูเลยค่ะทางผู้บริหารน่าจะอยู่ด้านไหนไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรอู่ที่
ยี่เหมือน
อู่ชื่ออะไรนะไปรู้จักครับ
เฉียวหน้ากูไปหน่อยเดียวเอง
นี่โดนหน้าตาตลบนะไปไปดีกว่า
ไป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 
ครับก็มาดูทางด้านอู่กัน เชียร์ใส่พานเพียบ้าดูเฟี้ยวอ่ะ มีแต่ พี ซี อ่ะอู่นี้ต้องมีอะไรดีแน่นอนเลยสำหรับ พี ซี นะเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกัน สำหรับรถ พี ซี นะมีหลายสเต็ปมาก เยอะอะเยอะ พี ซี ล้วนๆน่ะ เดี๋ยวจัดนะ พี ซี เพียบเลยก็เดี๋ยวเข้าบุกอู่เลยดีกว่าเข้าไปทางด้านในเลยว่าอู่เขาชื่ออะไรรับทำอะไรบ้างเกี่ยวกับ Pcx นะเพราะว่าที่เราเห็นได้มา พี ซี เยอะมากเลยตอนนี้ก็น่าจะมีหลายๆ step ให้ได้พูดคุยกันนะสำหรับคลิปนี้กับอู่นี้นะก็เดี๋ยวลองชมกันบรรยากาศด้านใน นะผลงาน ต้องบอกว่าเพียบเลยนะถ้วยการันตีเพียบเลยแล้วก็มีอุปกรณ์ของแต่งต่างๆนะสำหรับเป็นทั้งรถ Pcx รถเอ่อพวก ตระกูลเวฟดีมซูเปอร์คัพนะที่เขาน่าจะทำทุกรุ่นนะนี่ทางด้านนี้นะก็เป็นอะไรแต่ง ต้องบอกว่าเฟี้ยวเลยนะ ของแต่งเยอะอะแต่งซิ่งแต่งสวยนะ ก็มาเดี๋ยว พาไปหาช่างเลยดีกว่าไปรู้จักกับ ทางเจ้าของร้าน สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อน
ครับผมช่างแชมป์บ่อวินครับผม
ช่างแชมป์บ่อวินนะก็อันนี้ชื่ออู่
อยู่ช่างแชมป์ครับ
ช่างแชมป์บ่อวินเลยตรงตัวเลยนะมาเดี๋ยวขอเชิญช่างแชมป์ทางด้านนี้นิดนึง
ครับ
มาครับเราก็อยู่กับพี่แชมป์ช่างแชมป์นะช่างแชมป์บ่อวินทางอู่รับทำอะไรบ้างเอ่ย
ครับ ก็ทำ Pcx นะครับเป็นหลัก
Pcx เป็นหลักนะรถสายพานก็คือต้องบอกว่ารถสายพาน
ครับ
พวกคลิกร้อยห้าสิบพวกอะไรก็
ทำหมด
ทำหมดนะแล้วเอ่อพวกรถโซ่
รถโซ่ก็ทำพี่ดีมพวกดีมเวฟ
ก็ทำเหมือนกัน
ร้อยยี่ห้าอะไรทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกันนะคือทำหมดตั้งแต่ service เอ่อยันเพื่อการแข่งขันแต่ต้องบอกเอ่อในระดับการแข่งขันเน้นหนักสุดก็คือ
ครับ
Pcx
ครับ
นี่เพราะ Pcx จอดหน้าร้านเยอะมากเอออันนี้ก็เป็นในโซนของอะไรแต่งสวยงามใช่ไหม
ครับ
พวกเอ่อรถสวยงามรถประกวดก็ทำ
ก็ทำครับ
รับทำด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เออวันนี้ทางช่างแชมป์เอารถอะไรไหมชมเอ่ย
อันนี้รุ่น ข้างท่อเฟืองครับ
ข้างท่อเฟืองนี่เฟี้ยวนะอันนี้มันเป็นเอ่อ step ในการแข่งขันใช่ไหม
ใช่ครับมี step ในการแข่งขัน
อืมเออสามารถไปใช้กับรถบ้านได้ไหม
ได้ครับ
step นี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้เหมือนกัน
แข่งขันด้วยอะไรด้วย
ครับ
มาก็เป็น Pcx อันนี้ปีอะไรเอ่ยตัวนี้
ปี สองพันสิบหกครับ
สองพันสิบหก นะ Pcx สองพันสิบหก ข้างท่อเฟือง
ข้างท่อเฟือง
เดี๋ยวจัดนะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มสนุกละกับ พี ซี เอาจากทางด้านบนก่อน
ครับผม
ที่เห็นเป็นของแต่งเลยก็คือแฮนด์
แอน
อันนี้เป็นแฮนด์ของ
มงกุฎ
แฮนด์มงกุฎนะ เอออันนี้เป็นตัวเตี้ย
ตัวเตี้ยพี่
ตัวเตี้ยใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับช่างแชมป์
นี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับแฮนด์มงกุฎก็ต้องบอกว่ามีหลายสีนะหลายสีหลายทรงนะสามทรงป่ะ
ครับ มี มีสามทรง
สามทรงนะเป็นทรงเตี้ยทรงกลางแล้วก็ทรงที่เป็นทรงสูงเหมือนปกติ
ใช่
สามทรงนะสำหรับแฮนด์มงกุฎเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
แล้วก็ประกับครับ
ประกับก็คู่ละสองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบบาทนะเป็นของเอ่อมงกุฎเหมือนกัน
ครับ พูดเหมือนกัน
เดี๋ยวอันนี้เป็นงานอลูมิเนียมปะ
อลูมิเนียม
เฟี้ยวนะก็ในส่วนของรถแข่งก็อาจจะไม่มีอะไรอะไรที่เป็นของแต่งหวือหวามากนะ
ใช่ครับ
นะ ก็มาเป็นชิวหน้าครับ เออเป็นชิวแต่งชิวใสราคาเท่าไหร่เอ่ย
ห้าร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ยใช่เหรอ
ครับ
ห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ยเฟี้ยวตัวหนาด้วยใช่ปะ
ตัวหนางานเนียนงานเข้ารูป
งานเนียนเลยอ่ะ ห้าร้อยห้าสิบ เฟี้ยวนะ อันนี้เอ่อต้องถามนิดนึงพวกต่างจังหวัดพวกอะไรอย่างนี้ส่ง อี เอ็ม เอส ส่งอะไรไหม
ได้ครับส่งได้
ได้นะจะส่งได้นะทั่วประเทศนะเออรี่แม่งอยู่ตรงข้ามบ้านนี่
อยู่ตรงข้ามเลย
อยู่ตรงข้ามเลยวีน่าครับ
น่าเป็น คาร์บอน
คาร์บอนแท้อันเท่าไหร่เอ่ย
เอ่อ พันห้าห้าสิบครับ
พันห้าห้าสิบนะสำหรับวีน่าแต่ต้องบอกว่าอันนี้ใส่มานานแล้วนะ
แสนนาน
ก็แบบ
ถลอกหน่อย
ถลอกนิดๆหน่อยๆนะ
ครับ
พวกนี้สามารถซ่อมแซมได้ไหม
ซ่อมแซมได้ครับผม
ได้ส่งได้เหมือนกันใช่ไหม
ส่งไปซ่อมได้ครับ
พวกอะไรพวกนี้ของทางช่างแชมป์ก็มีใช่ไหม
มีครับผม
มีเหมือนกันทำได้เหมือนกัน
ครับ
ต้องบอกว่า ไม่ได้แรงอย่างเดียวนะสวยด้วยนะ
แรงนิดนึง
นี่
อ่า
มาไล่มาทางชุดเอ่อด้านล่างครับ ก็อันนี้เป็น ชุดกระบอกโช้ค เดิมแต่กึ่งไล่เบาใช่ไหมครับ
กึ่ง กึ่งไล่เบาครับ
งานพวกนี้อยู่ราคาเท่าไหร่ที่เป็นงานกึ่งอะไรพวกนี้
เป็นงานกึ่งก็คู่หนึ่งก็ หกร้อยห้าสิบครับ
หกร้อยห้าสิบบาทนะคู่หนึ่งแล้วก็ตัวชุด จานเบรกเป็นจานไล่เบาจานสล็อตใช่ไหมครับ
จานเจาะไล่เบาครับ
เจาะไล่เบา ราคาอยู่ใบละเท่าไหร่ครับ
ใบละหกร้อยห้าสิบบาทครับ
หกร้อยห้าสิบบาทนะ
ครับผม
ตัวปั๊มก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะ
ปั๊มเป็นปั๊มเดิม
ปั๊มเดิมนะ
เน้นเป็นเดิมเลย
เน้นเป็นเดิมนะเพราะว่าต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถแข่งด้วย
ครับผม
แล้วก็ชุดล้อครับล้อเป็น
เป็นกิงกุ
กิงกุกว้างเท่าไหร่เอ่ย
คู่ละพันเจ็ดห้าสิบครับ
เอ้ยของถูกเว้ยร้านช่างแชมป์พันเจ็ดห้าสิบ
ครับผม
ตกล้อเราเอ่อแปดร้อยกว่าบาท
ครับแปดร้อยกว่าบาท
แปดร้อยกว่าบาทนะเพราะปกติเอ่อจะเห็นขายทั่วไปก็คือ ประมาณ หนึ่งพัน บาท
ครับสองข้าง
แต่นี้ คู่ละ พันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
พันเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
เฮ้ยเฟี้ยว กิงกุจะเป็นล้อเอ่ออลูมิเนียมอลลอยนะครับจะมีความแข็งแรงแล้วก็เบา
ครับ เบา
เหมาะสำหรับการแข่งขัน
รถแข่ง ครับผม
แล้วถ้าเราเอามาใช้งานแบบบ้านๆได้ไหม
ใช้งานบ้านๆก็ได้ อยู่ที่คนขี่
ต้องบอกว่า
ดูแลรักษา
ดีด้วยนะเพราะว่ามันแข็งแรงกว่าล้อปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้รัดด้วยยางเบอร์สี่ห้าเก้าสิบนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจัดเลยเล็กมากอันนี้กว้างเท่าไหร่เอ่ย
เอ่อขอบล้อหนึ่งจุดหนึ่งครับ
หนึ่งจุดหนึ่งนะ วิแหวกอากาศกันสุดๆอ่ะแล้วก็ตัวดุมอันนี้เป็นของ
เป็นดุมคลิกครับ
ดุมคลิกนะ
เจาะ
อยู่
ไล่เบา
ชุดละเท่าไหร่ดุมคลิก
ดุมคลิกคู่หนึ่งก็พันหกห้าสิบครับผม
พันหกห้าสิบพันหกห้าสิบนี่พร้อมเรือนเลยไหม
เฉพาะดุมครับ
เฉพาะตัวดุมนะแล้วถ้าเออเอาเรือนด้วยล่ะ
ครับผม เอาเรือนด้วยก็ถ้ามีบูธมีอะไรก็รวมอยู่ ประมาณสองพันหก
สองพันหก
ครับ
คือพร้อมเอาไปประกอบใส่เลย
ครับผม
ต้องเอาไปแปลงไหมถ้าใส่กับ พี ซี
ไม่ไม่ต้องแปลงครับ
ก็คือยัดเรือนเข้าไปจบเลยแต่
ใส่แทนของเดิมได้เลย
แต่ถ้าสมมุติเราซื้อเฉพาะดุมไปเราต้องไปแปลงใช่ไหม
ต้องไปแปลงบูช
ต้องไปแปลงบูทนะแต่ถ้า สองพันหก พร้อมบูทพร้อมเรือนของคลิกเลยเอออันนี้เป็นดุมแท้
ครับ เป็นดุมแท้ครับ
ดุมแท้นะดุมแท้คลิกนะ สองพันหก จบเลย
ครับผม
ก็สามารถสั่งทางช่างแชมป์ได้
ครับ
เฟี้ยวนะแล้วก็มาดูชุด body นะก็ยังเป็นชุด part สีที่เป็นเดิมโรงงานใช่ไหม
ใช่ครับเดิมโรงงาน
เฟี้ยว ก็มาเป็นเบาะก็ของ เอกนาทองนะ
ครับ
อันนี้ราคาอยู่ใบเท่าไหร่ครับ
ใบละพัน พันเจ็ดห้าสิบเนี่ย
เฟี้ยวนะ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะสำหรับเบาะของเอกนาทองแล้วก็ ไล่มาทางด้านล่าง ก็จะเป็นท่อ
อ๋อ
ของ กู่มหาชัยนะ
ครับผม
เออ ท่อชุดนี้เป็นท่อที่แบบ ต้องสั่งไหม
ท่อ
หรือว่ามีขายทั่วไปเลย
ท่อต้องสั่งทำครับท่อรถแข่ง
อ๋อแต่ถ้าสำหรับรถแข่งต้องสั่งทำ
สำหรับรถแข่งต้องสั่งทำ
อืมถ้าท่อสั่งทำนี่ตกราคาอยู่ใบละประมาณเท่าไหร่
อยู่ใบละสี่พันกว่าบาท
สี่พันกว่าบาทนะแล้วถ้าท่อที่เป็นท่อตลาดอะที่วัยรุ่นใส่กันทั่วไป
ถ้าเป็นตลาดก็อยู่ราคาสามพันกว่าบาท
สามพันกว่าบาทนะต่างกันโดยประมาณหนึ่งพันบาท
ครับผม
ของปู่มหาชัยเนี่ยใช้ดีไหม
ใช้ดี
ใช้ดีก็คือทางอู่ก็ใช้แข่งอยู่ด้วย
ท่อ ใช่ครับ
ก็คือใช้ทางอู่อู่มหาชัยอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวได้ยินเสียงกันแน่นอนนะสำหรับท่ออู่มหาชัย ก็ยังเป็นหม้อน้ำเดิมแล้วก็มาเป็น สวิงอาร์ม
ครับ
เจาะไล่เบา
เจาะอะไรบ้าง
เอ่ออันนี้ ของทางช่างแชมป์เจาะเองหรือว่าเป็นชิ้นงานมาขายเลย
เป็นชิ้นงานมาขายครับ
เป็นชิ้นงานมาขายยังเท่าไหร่เอ่ยตัวสวิงอาร์ม
พันสี่ห้าสิบครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับสวิงอาร์มเจาะไล่เบานะ เฟี้ยวนะ แล้วก็เป็นโช้คครับ วาย เอส เอส นะ อันนี้เป็นโช้คของอะไรเอ่ย
วาย เอส เป็นอันนี้ตรงรุ่น Pcx ครับ
อ๋อ ตรงรุ่น พี ซี เลยนะ
ครับผม
อันนี้ เอ่อ ความสูงเท่าไหร่
ความสูงจะ เอ่อจะเตี้ยเตี้ยกว่าของเดิมประมาณนิ้วหนึ่งครับ
เตี้ยกว่าของเดิมประมาณนิ้วหนึ่งนะเป็นตัวเตี้ยสุดเลยปะ
ครับ ยังพี่
ยังใช่ปะ
ครับถ้าเตี้ย
แต่คืออันนี้ใช้แค่เตี้ยกว่าของเดิมนิ้วเดียว
ครับผม
ราคาอยู่คู่เท่าไหร่ครับ วาย เอส เอส
สามพันเก้าห้าสิบครับ
สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะ
ครับ
นี่เฟี้ยวแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดดุมคลิกนะ อันนี้ดุมเปล่าๆอยู่เท่าไหร่นะ
ดุมเปล่าๆอยู่คู่พันสี่พันสี่ห้าสิบ
พันสี่ห้าสิบนะสำหรับดุมคลิกเฟี้ยวนะ ต้องบอกว่าหล่อเลย ก็เป็นสไตล์รถแข่งนะสำหรับนี่การไล่เบา ต้องบอกว่าผมแม่งโคตรชอบเลย การไล่เบาเฟี้ยวดีนะ มา เฟี้ยวเฟี้ยวต้องถือว่าเป็นรถแข่งที่เรียบๆนะ ไม่มีอะไรหวือหวามากมาย ก็มาถึงสเต็ปเครื่องแล้ว คันนี้สเต็ปเครื่องอะไรเอ่ย
เอ่อ เม็ดเม็ดชามเฟืองท่อครับ
เม็ดชาม เม็ดชามเฟืองท่อก็มีในรุ่นของการแข่งขัน ผลงานล่าสุดดีกว่า
ครับผม ผลงานล่าสุดน่าจะ ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว ลงในรุ่นนี้ได้
ได้ที่หนึ่งครับ
ได้ที่หนึ่ง
ครับ
กับเวลาเท่าไหร่จำได้ไหม
เวลาอยู่ สิบจุด สิบจุดสองกว่าครับ
สิบจุดสอง กว่าเฟี้ยวนะต้องบอกว่าเฟี้ยว ก็คือในสเต็ปนี้ก็จะทำได้แค่ เอ่อ
เม็ด
ข้าง
ใช่
เม็ด
เม็ดชามท่อเฟือง
ชาม ท่อเฟืองทำได้สี่อย่าง
ครับ
พวกตัวเครื่องสามารถทำอะไรกับมันได้ไหม
เครื่องทำไม่ได้ครับต้องเป็นเครื่องยนต์ standard
เอ่อ แคมเคิร์มอะไรพวกนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ครับ
ระบบน้ำมันอ่ะ
ระบบน้ำมันก็เป็นระบบน้ำมันเดิม
ต้องเดิมด้วยห้ามซิกห้าม
ต้องเดิมหมดครับ
regulate
ใช่ครับ
ทุกอย่างเลยคือทำได้แค่นี้จริงๆ
อย่างต้องเป็น ใช่ทำได้แค่นี้
เฟี้ยวนะ สำหรับสเต็ปเครื่อง ก็คันนี้มา เดี๋ยวเจาะเลย ชาม อันนี้เป็นชามของ
ทำ ก็ของทางไล่เอง
ไล่เองของทางช่างแชมป์นะไล่เอง แล้วก็ เฟือง
เฟืองก็เป็นเฟืองที่ขายทั่วไปนะครับ
อ๋อก็เฟืองที่ร้านช่างแชมป์ขายทั่วไป
ใช่ครับ
เฟี้ยวอ่ะ แล้วก็เม็ด อันนี้พอบอกได้ไหมเบอร์อะไร
เม็ดพอบอกได้ไหมก็ อยู่ประมาณเบอร์ สิบกับสิบเอ็ด สิบเอ็ดกับสิบสองประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าบางทีมันเป็นสูตรการไล่ของทางร้านนะ
ครับ
เพราะรถมีแค่นี้จริงๆไม่ได้มีอะไร
ใช่ครับ
สเต็ปเนี้ย เอ่อ ความเร็วหน้าไมล์เนี่ยได้เท่าไหร่
เป็นระยะทางแบบไหน
ก็ประมาณสักเอาสองพันเมตรก็ได้ ดันโลยาวๆอะไรเงี้ย
รันโลยาวๆก็มีร้อยห้าสิบบวกอยู่แล้วครับ
เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ แล้วรอบการขึ้นน่ะ
ก็การขึ้นก็ถือว่าไวดี
ไวนะ
ครับผม
เฟี้ยวเฟี้ยว สเต็ปเนี้ยถ้าพูดถึงว่า เอ่อ วัยรุ่นเอาอยากทำเงี้ย ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ราคาอยู่ หกพันห้าร้อย บาทครับ
เฮ้ยเฟี้ยว หกพันห้าร้อย บาท หกพันห้าร้อย บาทก็คือได้สเต็ปนี้เลย
ได้สเต็ปนี้เลย
เครื่องไม่ต้องแกะด้วย
เครื่องแกะ
แกะแค่ข้าง
ใช่
เฮ้ยเฟี้ยว ต้องบอกว่าเฟี้ยวจัดเลยนะ ก็เดี๋ยวให้มาให้กล้องมาดูทางด้านเครื่องยนต์นะครับทางด้านนี้ ก็ยังเป็นของเดิมๆทุกอย่างนะ พวกท่อกงท่อกรองนี้ได้ไหม
เป็นข้อกรองเดิมครับ
ท่อกรองก็ต้องเดิม
ครับผม
ได้แค่ข้างจริงๆ
ครับ
ได้แค่เอ่อชามเม็ดเฟืองท่อ
ครับผม
สี่อย่างนะ เฮ้ยเฟี้ยว แล้วสเต็ปนี้ไม่แพงด้วย หกพันห้าร้อย บาท
ราคาประมาณนี้
เอาแบบส่งเวลาชัวร์ๆเลย หน้าไมล์เนี่ย
เวลาชัวร์หน้าใหม่
ความเร็วหน้าไมล์เนี่ย เอาแบบ
อ่าความเร็วหน้าใหม่
คือต้องได้แน่นอนอ่ะ
ต้องมียืนร้อยห้าสิบสอง
เท่เท่
ครับ
คือล้อติดพื้นใช่ป่ะ
ล้อลงพื้นครับ
ล้อ ล้อลงพื้นเลยแล้วถ้าล้อลอยอ่ะ
ครับล้อลง ล้อลอยก็จะตัดอยู่ประมาณร้อยห้าสองร้อยห้าสี่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจัดนะ ระยะเวลาที่ล้อลอยกับล้อลงพื้น
พอๆกันครับ
ต้องบอกว่าไม่ต่างกันเยอะนะโดย
ของผมไม่ไม่ต่างครับ
โดยปกติเอ่อ
ล้อลอยกับลงพื้น
ที่เราเห็นเห็นกันมาก็คือล้อลอยกับล้อลงพื้นนี่ไม่ต่างกันเยอะนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกกล่องอะ
กล่องก็เป็นกล่องไฟเดิม
กล่องไฟเดิม
ระบบไฟเดิมๆครับ
พวกหัวฉีดพวกลิ้นพวกอะไรพวกนี้
หัวฉีดลิ้นเดิมหมดเลยครับ
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
ลิ้นรุ่นนี้เปลี่ยนไม่ได้
อ๋อเปลี่ยนไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ครับ เปลี่ยน
เฟี้ยวเฟี้ยวมาเดี๋ยวขอทางช่างแชมป์ฟังเสียงท่อหน่อยดีกว่า
ได้ครับผม
ว่าจะลั่นขนาดไหน อันนี้เป็นผาโล่งที่ไว้แข่งเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เฟี้ยว เดี๋ยวขอทางช่างแชมป์ฟังเสียงหน่อยดีกว่า จับเลย ลั่นนะเฟี้ยวดีนะก็บอกว่า น่าจะมันนะสำหรับสเต็ปนี้นะก็ส่งเวลาที่วิ่งดีที่สุดเท่าไหร่นะสิบจุดสอง
สิบจุดสองกว่าครับ
กว่านะต้องบอกว่าเฟี้ยวเลยนะสำหรับสเต็ปขนาดนี้ ก็ใครอยากทำก็ลองติดต่อมาทางช่างแชมป์นะครับ หกพันห้าร้อย บาท
หกพันห้าร้อยบาท
เอาแบบชัวร์ๆเลยคือหนึ่งร้อยห้าสิบมียืนพื้นแน่นอน
ยืนพื้นร้อยห้าสิบแน่นอน
ยืนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะฟาดอ่ะ
ระยะฟาดก็ จะอยู่ประมาณ โลนึงอะครับ
โลหนึ่ง
โลนึงร้อย
คือแบบปื๊ดแน่นอน
แน่นอนครับ
บิดกระเด้งเล่นก็ลอย
ใช่ครับ
เฟี้ยวนะก็คือแต่ต้องบอกว่าสเต็ปนี้ต้องเป็นล้อสิบเจ็ดป่ะ
ต้องล้อสิบเจ็ดครับ
นะต้องเป็นล้อสิบเจ็ดนะเดี๋ยวบางคนมาทำแล้วแบบใส่ล้อเดิมแล้วมันวิ่งไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นล้อสิบเจ็ดนะแล้วระยะทางการไล่ก็
ล้อ ใช่
เอ่ออันนี้ต้องขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าด้วยมาคุยกับทาง
ใช่ครับอยู่ที่การใช้งานของลูกค้าด้วย
ช่างแชมป์อีกที ว่าจะเอาไปใช้ในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เฟี้ยวนะก็ฝากทางอู่ช่างแชมป์ไว้ด้วยก็ ต้องบอกว่าช่างแชมป์มี รถแข่งอีก ก็เดี๋ยวไว้มาคราวหน้า เราได้มามีโอกาสมาอีกก็จะมาถ่ายรถแข่งในรุ่นต่างๆให้ดูนะต้องขอ
ได้ ครับ
ขอโอกาสทางช่างแชมป์ด้วย
ครับผม
ว่าเดี๋ยวแวะมาจะได้มาพูดคุยกันใน step อื่นๆด้วยนะต้องบอกว่าเฟี้ยวนะ
ได้ครับ
ก็สำหรับส่วนตัวผมนะครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับในช่อง OversideRider นะครับแล้วก็ฝากทางเพจแว้นไรเดอร์ไว้ด้วยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถจะติดต่อพวกเรานะครับทีมงาน OversideRider นะครับก็มีแอดบอยแอดดัมแล้วก็ตัวผมนะครับก็ส่งข้อความข้อความกันไปได้สำหรับใครที่อยากฝากรูปก็ตอนนี้เปิดนะครับเป็นกลุ่มรับฝากรูปก็เข้าไปฝากกันในนั้นนะก็เดี๋ยวให้ให้แชมป์บอกช่องทางการติดต่อนิดนึงทาง Facebook ก็ได้
ก็มี Facebook ครับชื่อ Facebook ช่างแชมป์บ่อวินครับไม่สุดแต่สุจริตครับผม
ไม่สุดแต่สุจริตนะช่างแชมป์บอก
ครับแล้วก็มีเบอร์โทร ศูนย์แปดเจ็ด ห้าสามแปดสามแปดสามสามครับ
ก็อันนี้เป็นเบอร์ทางช่างแชมป์นะ
ครับผม
อู่ตั้งอยู่ที่ เอ่ออันนี้เขาเรียกเส้น
ถนนถนนบ่อวินครับ
ถนนบ่อวินเลยนะก็เข้าไปดูในหน้า Facebook ก็ได้มีแผนที่อยู่
ใช่ครับผม
ก็มาไม่ถูกก็โทรมาสำหรับต่างจังหวัดก็สามารถโทรสั่งเข้ามาได้
ได้ครับมีการส่งได้ครับ
มีการจัดส่ง ทุกอย่างนะ
ครับ
ยกเครื่องมาเป็นตัวสามารถทำแล้วยกกลับไปก็ได้
ได้ครับ
นะก็ฝากทางช่างแชมป์ไว้ด้วยสำหรับใครที่ชอบเอ่อ Pcx สาย พี ซี นะก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถสเต็ปใหม่ๆของช่างแชมป์นะ
ครับผม
ก็ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Girlfriend, you gotta get it right. Girlfriend, you gotta learn to fight. Girlfriend, you gotta get it right. Keep your eyes on the prize. Girlfriend, you gotta get it right. You gotta want it with all your might. Girlfriend, you gotta learn to fight. I know you're gonna be alright. You wanna make your way in this crazy world. Step up, girl, you got what it takes. They always.